โอ้โยโย่สวัสดีครับ ผมที่หกเองแล้วก็อยู่เกม aquarist นะครับ นี่จะเป็น อี พี สุดท้ายนะจ๊ะ เพราะว่าอยากไปเล่นเกมอื่นแล้วอ่ะ กระดูกไม่ครบ ช่างแม่ง อยากไปเล่นเกมอื่น อยากเล่น ที ซี จี อยากเล่น ที ซี จี Simulator เพราะงั้น ถ้าสร้างตรงนี้เสร็จผมไปละ เรื่อง ดี แอล ซี นี่ไม่มั่นใจเหมือนกัน รอดูก่อน ไม่มีด่านเปิดเป็นด่าน ดี แอล ซี อันนี้ พวกนี้เป็นด่าน ดี แอล ซี เพราะงั้นรอแต่งอีกสองตู้เสร็จก็ได้เวลาเปิดเกมใหม่เลย กระดูกไม่ลงไม่รอแล้ว ขี้เกียจ จุบจุบ เดี๋ยวเราไปใส่ทรายตรงนั้นก่อน ก็จะทำสองตู้เนี่ย เรียบร้อย เอาไปเก็บ ปั๊บปั๊บเอาฟัน ขี้ฟันเมกาโลดอน เอ้า มันติ๊กไปแล้วว่ะ ไม่เห็นขึ้นเลย ขี้โม้ เอ้า ขึ้นนี่หว่า เฮ้ย กูไม่เห็น เอ่อ เอ่อ อ๋อ ตรงนั้นนี่เอง มีก้างปลาทู กระดูกเป็นเงียวะ ซีฮอต หาปลาเลี้ยงดีกว่า ระหว่างหาปลาเลี้ยงเราก็จะเอานี่ใส่เรื่อยๆ ใช้เหี้ยปลามันก็ดูเจ๋งดีเราเติมขี้ฟันให้เมกาโลดอน อยากเลี้ยงปลาเอเลี่ยนอะ ที่มันให้เลี้ยงตอนเราไปอวกาศ มันไม่มีอะเฮ้ยเราเลี้ยงด้วยกันได้ ได้ดีด้วย เฮ้ย ก็เลี้ยงได้นะ ถ้าเอายี่สิบ ตึงเลยวะ ตึงๆเลยวะ โอ้ ปลาตัวย้อย อันนี้น่าจะทำกระบอกใหญ่ผมจะเลี้ยงเป็นซอลฟิช นี่ปลาเสือดาว เลี้ยงกับซอลฟิชได้ไหมเอ่ย ได้อยู่ ถ้าปลาที่ตกที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศา เลี้ยงเหล่าปลาเอเลี่ยนที่ ยี่สิบ องศา เนี่ย เดี๋ยว กี่องศาดิ ยี่สิบ องศาแหละ รับจบ รับจบ เจ็ดจุดหก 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 อันนี้ก็โอเค เจ็ดจุดหก เราต้องเอาค่า พี เอช ปรับเป็น เจ็ดจุดหก โอเค เข้าใจแล้ว เราต้องเตรียมอันนี้ไว้ด้วย H อ่ะ ปรับอุณหภูมิเป็นยี่สิบแล้วใส่อันนี้เพิ่มเดี๋ยวใส่ฟันก่อน นี่ ยี่สิบองศา เรียบร้อย เอ่อ เจ็ดจุดหกเติมจุดหกไป หกป๋อง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ้ยครบยังวะ เออครบแหละ <laughs> เฮ้ย ทำไมไม่ได้วะ มันยังไม่ยี่สิบองศาหรอ อ๋อ มันอยู่ยี่สิบเอ็ด ให้ตายเถอะ ปรับให้อยู่ยี่สิบเอ็ดได้กันไหม อยู่ได้ยี่สิบเอ็ดอยู่ได้หมดเลย ได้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 ปรับเป็นยี่สิบเอ็ด ไม่เหมือนปลูกข้าวเป็นชาวนาเลย ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ มีปัญหาอีกคือ เอามาผิดป่าวะ อ๋อ ลืมเติมเกลือ เข้าใจแล้วล่ะ ลืมเติมเกลือแฮะ เอ๊ะ ซื้อมาแล้วอยู่ไหนวะ ไม่เห็นขึ้นเลย โอ้ อยู่นี่เลยเหรอ อีกสักห้าอันเลย กำลังเดี๋ยวนะ เออจะไม่ต้องเติมฟันไปกันดอน เติมปะการังเลยก็คงดีไง สิบอันเลยผมใส่สิบอันเลยใส่โคตรเยอะ แบบคละคละอ่ะ น่าจะช่วยได้อยู่เลยมั้ง ต้องไปเปิดให้คนเนี่ยนี่แม่งดูแบบโบรกมากนะดูแบบมั่วดีแล้วหมอกปลาเอเลี่ยน เดี๋ยวใส่หินเพิ่มสักหน่อยก็โอเคแล้วหมายถึงว่าปลามันน่าจะพออยู่ได้แล้ว ต้องใส่หินก้อนเล็กๆพอ ใส่สักหน่อยสักหน่อย โอเคเสร็จแล้วใส่ปลาเลย ชี้ แมนท่าเลน่าใส่ ผมจะใส่สีละตัว อืมเฮ้ย ซื้อพี่ตัวเนี่ย ตัวนี้ใส่ไม่ได้ ตัวนี้อยู่อุณหภูมิยี่สิบสามว่ะ เราไปไกลได้แค่ อืม ยี่สิบสามมันจริงได้อยู่นะ เราปรับยี่สิบสามได้นี่หว่าจริง เฮ้ย ได้แล้ว ตานี้หาเพื่อน เรามีสีส้มแล้ว หาส้มอีกหนึ่งตัว สีเขียวสองตัว สีฟ้าสองตัว อืม ยังขาดอยู่ ต่อให้เป็นอย่างละสองก็ยังขาดอยู่ พวกนี้ต้องขออย่างละสาม เพราะงั้นต้องขออย่างละตัว สีนี้หนึ่ง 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 เรียบร้อย โอเคแหละ อืม เหลืออีกสองชนิดใส่พอไหมนี่ เอ๊ะ มันต้องอยู่กี่ตัวเอ่ย มันต้องอยู่สามตัวคืออยู่ได้เลย ไอ้นี่อยู่ตัว เนี่ยสามตัวต้องอยู่สามตัว โซล่าฟิน ปลาพันธุ์ที่เราเจอมา โห มันแบบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ แพงมากเลยตัวเนี้ย อยู่กี่ตัวเนี่ย อยู่โดดๆไหมนี่ ตัวนี้ต่อให้อยู่โดดๆก็ไม่เป็นไรฮะ มันจะไม่เป็นปัญหา อยู่สองตัวก็ได้ไหม ซื้อสองตัว ต่อไปปลาหน้าโง่ สามตัว นี่ก็สามตัว แล้วก็เหลืออีกสีหนึ่ง เอ๊ะ ปลาตัวนี้อยู่สี่แฮะ สามตัวคงไม่ไหว สีแม่งแบบแสบตามาก วิ่ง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  ใส่เครื่องอาหารกัน ใส่สองเครื่องดีไหมเนี่ย แบบว่ามันอยู่เยอะเกิน ใส่แม่งสองเครื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย สีแม่งแบบแสบตาจัด เสร็จไปแล้วอีกอันหนึ่ง ความฝันเราใกล้แล้ว ใกล้จบเกมนี้เราจะไปเล่น ที ซี จี แล้ว ผมอยากเล่นมากเลย ไป ต่อไปก็ นี่สินะ อันนี้แผ่นว่าเราจะเลี้ยงฉลามกัน เราใส่เกลือยังเอ่ย เราใส่เกลือก่อนแล้วกัน เดี๋ยวใส่ลืมเหมือนตะเกียฮาเลย ไว้ติด ใส่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปยกตรงนั้นออกก่อน ไม่ เราไปจัดเรียงดีๆกัน เฮ้ย ทำไมมันเบี้ยวไปทางนี้เนี่ย อ๋อ มันขำแล้วนะ เอ้ย ลูโดน ของตกแต่งเต็มยังตัวนี้ ได้อยู่ เฮ้ย โหดเลยอย่างงี้ เฮ้ย ใหญ่ไป โอ้ย ใหญ่เกิน เฮ้ย น่าจะมีดาวดวงอื่นด้วยอะ เราไปตกแต่งนั้นสิเดี๋ยว ต้องเป็นอารยธรรมที่ล่มสลาย เอ๊ะ ผิดด้านแฮะ เออเราปรับอะไรไว้เท่าไหร่เอ่ย เอออุณหภูมิในนี้ปรับไงเอ่ยอ๋อตรงนั้นเจอแล้ว เราหาจุดร่วมตรงกลางของปลาฉลามก่อน ปลาฉลามอยู่น้ำเค็มดีเค็มอยู่น้ำจืดหรือเปล่า เออฉลามฉลามฉลาม หัวค้อนอยู่ที่ยี่สิบสามสูงสุด ยี่สิบสามสูงสุด ยี่สิบสามใช้ได้เลย ให้มันอยู่ยี่สิบสามหมดเลยก็ได้สามตัวนี้ อันนี้ยี่สิบสามได้ไหม แมนชาย ไม่ใช่แมนเออใช่มันคือแมนไทเรกระเบนไทยมันเรียกว่าอะไรกระเบนลาหูปะวะไม่มั่นใจเหมือน แมคคาเรลใส่แมคคาเรลเป็นอาหารปลาฉลามด้วย มันไม่อยู่ยี่สิบสามไหมไอเนี้ยอยู่ได้พวกพวกไอเนี้ยสติงเรย์ อยู่ได้หมดเลย ใช่เอ๊ะไอบ่อตะกี้เราลืมใส่ปลาตัวนี้นี่ ต้องไปใส่ครับ พลาดไม่ได้ มันเป็นฝูงปลาเอเลี่ยน โอ้สามตัวใช้ได้เลยนี่อย่าบอกนะเมื่อกี้ผมใส่สีปกติไปอะ เปล่าวะ ไม่หรอกมั้งผมคงใส่ตัวสีสดๆไปแหละ แล้วก็ปล่อยไป ให้มันทำงานเอง ด้วยระบบธรรมชาติจัดสรร เอ่อ เรารู้แล้วว่าปลามันอยู่ได้แหละแต่ว่าเราต้องดูค่า พี เอช ที่มันอยู่ได้ก่อน เจ็ดไม่ต้องปรับได้อยู่เจ็ดไม่ต้องปรับได้เจ็ดได้ เอ่ออยากใส่ตัวนี้เหมือนกันนะ เจ็ดได้เหมือนกัน อุณหภูมิเราจะใช้ตัวฉลามหัวค้อนเป็นหลักก็คือยี่สิบสามนะ ยี่สิบสามไปครับผม ยี่สิบสาม เรียบร้อย เอ่อเรามาตกแต่งกันก่อน ว้าว เดี๋ยวตัดฉากไปก่อนสักครู่พอทำไปทำมาผมเพิ่งเห็นตังตัวเองว่าไม่เหลือแค่นี้แล้วสุดโหดเลยว่ะ ได้เวลาไปกู้เงินแหละ ขอเงินดีๆหน่อยนะครับผม ฉลาม โอ้โหน้อง โอ้โหน้องโอ้โหพี่เงินแสน อันนี้ก็รวยเกินแล้ว เป็นแสนเลยล่ะครับ มาแล้วกู้เงินมาแล้วบอกเลยว่าตังโคตรเหลือ เอถ้าเราเลี้ยงฉลามในนี้มันจะ เอ่อมันเลี้ยงได้ปะวะต้องถามงี้ก่อน เราจะให้เนื้อมันยังไงเอ่ย ไม่รู้แฮะตกแต่งก่อนแล้ว แถมทางให้ว่ายด้วยฉลามชอบว่ายไปว่ายมามันทางเดียวมันดูแคบไปสำหรับฉลามมันดิ เราก็ไม่ต้องเลี้ยงฉลามหัวค้อนปะเราเลี้ยงพวกฉลามทรายที่มันอยู่ติดติดพื้นโง่ๆไว้ เอ๊ะหรือเลี้ยงตัวอื่นดิ ช่างแม่งคิดไว้ละเลี้ยงตรงนั้นเลี้ยงตรงนี้แหละ สาม หกย้าย เอ๊ะ ทำไมมันลอยวะ เออ เอาปะการังไปแปะ ปลาดาวอ้วนขาดไม่ได้ <laughs> เชี่ยมันไม่ติดหน้ากระจกว่ะ ถ้าติดหน้ากระจกมันตึงเลย เอ้ยสุดยอดได้อยู่ หินเนี่ย ใส่หินเพิ่มแป๊บ เอ๊ ขาดอะไรเอ่ยอ๋อปะการัง หลังจากผมรู้ว่ามันเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ได้ก็ชิลเลย ตกแต่งแม่งแบบ easy เลย ชิลจัดๆเราลองเลี้ยงฉลามเลื่อน ไหนน้อง เอ๊ะ มันเข้าบ่อไหนวะ โอ้ย โอ้ย โอ้ มันเข้าบ่อนี้ ได้ไงวะ โอ้ยผมว่าแล้วมันเลี้ยงไม่ได้ครับผม มันไปเข้าบ่ออันนี้ได้ยังไงวะหรือเราต้องใส่ลองใส่ปลาตัวเล็กๆใส่บ่อนี้ก่อน ผมลองดู ใส่ปลาหน้างูๆตัวหนึ่ง เนี่ยว่าแล้วมันต้องโดนนี่ฟิตแอมมอง แล้วใส่ปลาตัวเดิมไปมันจะได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ว่ะคุณมันเข้าอันนั้นว่ะ เออแย่แล้ว เจลลี่เลอ๋อไอ้นี่มันคือปลากระเบนหรอกเหรอ มึงไปเอเลี่ยนเจลลี่เล ให้ตายเหอะเข้าไม่ได้ครับผม อันนี้ก็ไม่เข้าไปดิ ไม่ไปเข้าดูน เฮ้อ เศร้าว่ะ บ่อผมคิดว่าเนี่ยเขานับเป็นบ่อที่ใหญ่ที่สุด แต่ไม่ใช่บ่อนะคือบ่อใหญ่ อันเนี้ยมันได้บ่อใหญ่สุดเพราะผมคิดว่ามันน่าจะปลามันน่าจะเข้าตามบ่อที่ใหญ่ที่สุดหรือเปล่า อ่ะเลี้ยงกระเบนก็ได้มา มีปลาแล้วแมคเคเรลไม่ได้ ยี่สิบสาม วางไปบ่อดูดีแน่เลย จริงด้วย โศกเศร้าอ่ะ ซึมเลยอ่ะเจออย่างนี้ ปลาหน้าโง่ปลาหน้านกแก้ว ไปใส่ไป เป็นไรวะฉุนวะ ฉุนใส่ หาเพื่อนอีกตัวหนึ่งอะ ใส่ปลาจับฉ่ายเลยตรงนี้ แม่งไม่ได้ใส่ อุณหภูมิไม่พอ อุณหภูมิไม่พอก็ไม่ต้องพอกดขายเลย ยี่สิบสามอ๋อมันอยู่ยี่สิบสี่ด้วยวะ อะไรวะ เชี่ย ผมว่าผมเกินไปแล้วไม่ไม่ได้ซื้อไปดู Water พี เอช เลย เฮ้ยไม่มีอะไรซื้อแล้ว หมดแล้ววันนี้ข้อผิดพลาด กลายเป็นที่เลี้ยงปลากระเบน และอันนี้มันถือเป็นห้องใหญ่สุดโอจบแล้ว ไปครบทุกอันแล้ว ก็เดี๋ยวขอจบเกม aquarist ไปเพียงเท่านี้แหละ เพราะว่าตอนนี้เงินรวยมาก และกระดูกผมก็คงไม่ทำต่อแล้วขี้เกียจ เพราะงั้นขอบคุณที่รับชมซีรีส์นี้จนจบด้วยนะครับ เพราะว่าหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว งั้นบ๊ายบาย เจอกับ ที ซี จี Simulator เราไปเปิดร้านขายการ์ดดีกว่า ขอบคุณที่รับชมมากนะครับ